ครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะนำเนื้อ ใส่ลงไปในหม้อก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องติดไฟนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะ นำ พริกนะครับใส่ลงไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ที่ซอยไว้นะครับใส่ลงไปก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องปิดไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ติดไฟได้เลยนะครับ เมื่อติดไฟแล้วนะครับไม่ต้องไฟแรงมากนะครับ แล้วก็ คลุกให้พริกตะไคร้แล้วก็เนื้อเนี่ยเข้ากันก่อนนะครับ คลุกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้มันเริ่มมี กลิ่นหอมของตะไคร้กับพริกนะครับแล้วก็ให้เนื้อ เริ่มออกเหลืองๆนิดนึงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่านะครับ ที่เตรียมไว้ ใส่ลงพอประมาณนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะครับ โดยการ ใส่ผมจะใส่ผงชูรสก่อนนะครับ ผงชูรสก็ใส่ตาม ความเหมาะสมเลยนะครับตามผู้ที่ทำได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้บางคนใส่เยอะบางคนใส่น้อยนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็คลุกเคล้า แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับแต่ว่าผมจะใช้ทัพพีตักแต่ที่ตวงไว้ประมาณ2 ช้อนนะครับ ประมาณนี้แล้วก็น้ำปลาร้าเหมือนกันประมาณ2 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าก่อนนะครับให้เข้ากัน สังเกตว่าน้ำจะเดือดแล้วพอ น้ำเดือดนะครับเราก็จะใส่ข้าวที่เรียกว่า ข้าวแช่ที่เอามาตำนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ ลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ คลุกๆให้เข้ากันนะครับ ทีนี้เมื่อสังเกตว่าเนื้อเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ หรือพอเหมาะแล้วก็จะใส่ผักนะครับ จะใส่เป็นต้นหอมลงไปเลยนะครับ แล้วก็ คลุกสักนิดนึงนะครับ เมื่อใส่ต้นหอมแล้วนะครับก็จะใส่ผักชีลาวลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันแล้วก็ให้ผักสุกด้วยนะครับ แต่ว่าผักสุกเร็วครับแป๊บเดียว เมื่อสุกได้ที่แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ